นี่มาในสไตล์ชุดญี่ปุ่นเลยเตเป็นไง
สไตล์ไทยในสไตล์ไทยแท้เลย
เนี่ยเหรอ
นะครับเป็นญี่ปุ่นครับเพราะวันนี้มา Japan Expo ครับผม
ครับ
ใช่ก็ดิวเพิ่งมาครั้งนี้เป็นครั้งแรก
เออ
ใช่แต่ว่าเคยมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้ว
อ๋อเออดิวมาในฐานะผู้ร่วมงานมาก่อน
มาเดินเล่นครับตอนเด็กๆมาบ่อย
เด็กคือเด็กมัธยมอะไรปะหรือเด็กแบบประถมเลย
มัธยม
อ๋อมันไม่มานานมากใช่ไหมงานนี้
เออมีนี่ปีที่9แล้วนี่ปีที่9 แล้ว
เอาไปที่เก้า
มัธยมมัธยม
ปีหน้าปีที่10
เก้าโอ้เก้าพี่ก็อยู่มหาลัยไปแล้วก็เลย
เออเออเต้มากี่ปีแล้วลูก
ถ้าในฐานะ อย่างนี้มา3 ปีแล้วครับผมใช่
อ่าฮะ
มารับรางวัลด้วยใช่ไหม
ไม่มาด้วย
ไม่มีรางวัลให้เลยครับวันนี้ขึ้นมาร้องเพลงแล้วก็
เออ
มาเล่นเกมกับดิว
เออ
<laughs>
แล้วเกี่ยวกันอยู่
ครับเล่นเกมด้วย
ใช่ครับ
ที่จริงแล้วเราก็เคยได้ไปทำงานที่ญี่ปุ่นหลายๆครั้งบ่อยมากเลยกับการไปทำงานที่ญี่ปุ่นเป็นไงบ้างเต้
ใช่ก็จริงๆทั้งสองคนแหละแต่ว่าทั้งแบบ GMMTV อ่ะมีแบบน้องๆแล้วก็พวกเราได้ไปทำงานกับที่ญี่ปุ่นบ่อยอะไรเงี้ยก็จะมีความแบบแล้วอีกอย่างเด็กๆค่ายเราก็มีความอ่านการ์ตูนมังงะญี่ปุ่นเสพอะไรญี่ปุ่นเยอะอะไรเงี้ยเราก็จะมีความเหมือนแบบ
อือฮึ
absorb วัฒนธรรมญี่ปุ่นบางอย่างมาหลายอย่างพอได้มาร่วมงานพวกนี้เราก็จะมีความแบบเออความอินความอะไรเงี้ยอย่างดิวแบบเป็นแบบเป็นคอการ์ตูนเลยนะดูแบบ
จริง
เพิ่งให้ดิวแนะนำมังงะให้แอนิเมชันใช่
อันนี้ไงจะถามดิวเนี่ยแหละ อ่ะดิวเป็นไงบ้างฮะ
เป็นไงบ้างหมายถึงการ์ตูน
เออกับการทำงาน มาถึงการทำงานกับการ์ตูนด้วยอะไรด้วยญี่ปุ่น
เออ อ๋อการทำงานก็อย่างที่พี่เตบอกครับพวกเราก็มีความอินแล้วก็เกี่ยวข้องกับญี่ปุ่นหลายๆอย่างเช่นแบบว่ามันก็มีหลายๆซีรีส์หลายๆโปรเจกต์ที่เป็นรีเมคจากการ์ตูนญี่ปุ่นมาเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่พี่เตเล่นอยู่ใช่ไหมแล้วก็เรื่องของตัว
ใช่ ใช่ใช่ ใช่เชอรี่มาเชอรี่เมจิ
F4 Thailand ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเออใช่โฟก็มีเออเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่น
ที่เต ไอ้คนไทยแลนด์
ใช
เป็นมังงะมาก่อน
่
มาก็
เหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วเด็กๆเราก่อนที่จะเข้าวงการเราก็อ่านการ์ตูนกันเยอะดูการ์ตูนกันเยอะอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
มังงะที่ชอบคือเรื่องอะไรบ้างคะดิวที่อยากแนะนำ
Death Note ครับ
เดนโน้ต
เตรียมเขียนได้
ชอบเรื่องแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยจะมีความ
เออ
dark dark หน่อยแต่ถ้าตอนเด็กก็จะชอบอีกแบบนะ
ใช่
อืม
อืม อย่างตอนเด็กมาเดินดูผมก็ซื้อการ์ตูนมันจะมีแบบ เป็นการ์ตูนที่ขายรวมเล่มที่งาน Japan Expo อะครับแล้วก็ไม่ว่าจะซื้อตัวของเล่นกันดั้มอะไรอย่างเงี้ยครับตอนเด็ก
อุ้ยอ๋อแต่เราดูคนละภาคกัน ก็ดูดิวดูภาคอะไรนะ
หมายถึงเรื่องอะไรครับ
กันดั้ม
กันดั้มดูหลายภาคครับ
หลายภาคใช่ปะ
คุยกันเองนะ
ใช่ภาค
แล้วพี่เตดูภาคอะไรนะ
พี่ดูเลย
อ่าซีดกันดั้มซีด
โอ้ยผมดูซิผมชอบดับเบิลโอมากที่สุด
เออมีคนบอกเดี๋ยวมันโอหนุกยังไม่ได้ดูเลยเดี๋ยวไปดูก่อน
ไปดูไปดูไปดู
นี่แฟนคลับเราสองคนเป็นคนญี่ปุ่นเยอะมากเหมือนกันนะ
ใช่ครับก็เนี่ยวันนี้ที่หน้าข้างหน้าก็มีคนญี่ปุ่นมา
ครับ ใช่
ยืนใบ้คำตอบข้อที่เป็นคำถามเกี่ยวกับญี่ปุ่นเยอะมากเลยครับ
แต่มีไม่ผิดนะ
แต่ใบ้แต่ตอบเออแต่เขาใบ้ผิดใช่ปะ
เออมีไม่ผิดด้วยมันยากมันยากครับ
ครับผม
แต่ผลงานล่าสุดของเตนี่ก็คือเอามาจากมังงะญี่ปุ่นเลยเจรี่เมจิ
ใช่ครับ ใช่เป็นมังงะเขาเรียกว่ามังงะ adaptation ครับก็คือแบบแปลงบทมาจากมังงะญี่ปุ่นครับผม
อืม
เป็นไงบ้างกระแสตอบรับค่อนข้างดีทีเดียวดีมากด้วย
ดีครับผมก็เนี่ยก็ตอนนี้ EP 8 แล้วครับเรื่องก็แบบเหมือนแบบก็เป็นแฟนกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็มาดูว่าต่อไปจะอีก4 EP มันจะแบบ มีเขาเรียกว่าความสัมพันธ์ในรูปแบบแฟนเนี่ยมันจะดำเนินไปยังไงเพราะทั้งสองคนรู้สึกว่ามีแต่คนบอกเขาเป็นคนแบบ caring ทั้งคู่เข้าอกเข้าใจทั้งคู่อะไรเงี้ยไม่รู้จะมีปัญหากันได้ยังไงอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวรอดูต่อไปว่าแบบจะมีอะไรมาท้าทายความสัมพันธ์คู่ของ
เออ
อาชีกับกาลัน
เหมือนความหวานมันพุ่งขึ้นทุก EP เลยนี่เขาเป็นแฟนแล้ว
ครับไม่ใช่น้ำตาครับเป็นขันทศกร มันหวานเกิน
เออ
เหรอ แล้วมันจะพุ่งขึ้นแค่ไหนคะจาก EP ที่เหลือ
ก็ EP แรกๆมันเป็นหวานแบบ คลั่งรักแบบที่เขายัง
ไม่ได้มีแฟน
ไม่ได้เป็นของเรายังไม่ได้เป็นแฟนกันแต่ตอนนี้พอเป็นแฟนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็เดี๋ยวคอยดูครับมันหวานคนละแบบเหมือน feel น้ำตาลทรายกับน้ำตาลโตนดก็รสชาติไม่เหมือนกัน
อ่า
ต้องรอดูว่ามันจะเป็นหวานแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
แต่ความมีอุปสรรคก็เข้ามา
น่าจะโน
อะไรนะครับ
อุปสรรคก็เข้ามาเหมือนกัน
ไม่แน่ใจครับต้องคอยดูครับแต่เขาบอก EP 9จะสนุกครับมีแต่คนบอกก็เดี๋ยวต้องรอติดตามครับ
อ่า ตอนนี้เหลืออีก4 EP ถูกไหม
เหลือ 4 EP จบครับ
4 EP สุดท้าย4 EP ที่จะเหลือนี่จะเป็นไงฮะรสชาติมันจะเป็นยังไงฮะหวานหรือว่าอะไรมากกว่ากัน
มีหลายอมนะอมหวานอมฝาดอม
เปรี้ยว เออ
อมปอด
<laughs>
เอาหวาน
อมขม
ขมบ้าง
อมทุกข์
เออ
อม
อ๋อมีหมดเลย
ทุกคือตอนนี้
โอ้โหอมจัน
พูดเล่นครับพูดเล่นตอนนี้มีความสุขครับสัมภาษณ์มีความสุขดี
โอเค
เออ ที่เป็นไงบ้างที่ได้มีโอกาสได้ดูผลงานกันไหมฮะ
ก็เห็นผ่านในทวิตเตอร์หรือว่าเป็น short cut สั้นๆยังไม่ได้ดูเต็มๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นผ่านเพราะเรา retweet ไม่หยุดเลยดิวบอกโอ๊ยไม่น่า follow อีกคนนี้เลย
ไม่ก็เห็นในทวิตเยอะแต่ว่าอุ้ยดูตื่นเต้นนะพี่เตเป็นแบบเป็นบอสใช่ไหม
เออ เป็นตัวท็อปครับเป็นเซลล์ตัวท็อป
เห็นไหมดูน่าดูเนาะเออเขาดูเป็นเซลล์ตัวท็อป
เออ
ต้องดูแล้วล่ะเขาจะจบแล้วอีก4 EP
อาจจะจบแล้วเหรอ
จะจบแล้วอีก4 EP จบ
เฮ้ย เอ้ยเดี๋ยวผมไปตามดู
น่าจะ
มันพี่เป็น character ดุป่ะนะ
ไม่เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นอบอุ่น
ดูดุ อ๋อเป็นสายอบอุ่นแล้วพี่นิวเป็น
เป็นสาวอบอุ่นใจดี
พนักงานใหม่ใช่ไหม
เป็นเข้ามาพร้อมกันแต่นิวเป็นสายแบบ เป็นคนเขาเรียกว่าเป็น
ตัวเล็กตัวน้อย
อ๋อ
เป็นเขาเรียกอยู่เงียบๆถ้าเป็นนักเรียนในห้องก็เป็นคนที่แบบเหมือนแบบ
เด็กเรียนเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะเป็นคนที่คนมองไม่เห็นนะคนตัวเล็กๆใน
เก็บตัว
อ่าคุณมองผ่าน
ห้องอะไรอย่างเงี้ยตัวเล็กตัวน้อย
ส่วนพี่คือออร่าเจิดจ้ากระจับ
เป็นแบบสปอตไลท์
สปอตไลท์จับหมด
ยิงมาไม่หยุด
ถึงเข้ามาใหม่
อันนี้ในเรื่องนะครับในเรื่อง
อ๋อถึงเข้า
ถามน้องเต
ติด character ว่ะ
เออเหมือนที่ มีคุณแม่ไปออกรายการอะไรเงี้ย
แม่ดิวหรือแม่เตนะครับ
แม่
แ
แม่เต
แม่เต
ม่พี่ปะโอ้แม่ผมยังไม่ได้ออกนะ
อ๋อแม่เต
ไม่
จะ
หมดนี่ผมยังไม่ออกนะ
ไม่มี ได้ไม่
ทุกคนแซวว่าเพิ่งเจอเห็นแม่น้องเตแล้วก็เหมือนมาก
คล้ายๆครับใช่ก็จะมีความจุดคล้ายคือตรงนี้แหละครับ
ลูกไม้ตกใต้ต้นเลย
อะไรนะครับ
ลูกไม้ตกใต้ต้นเลย
คล้ายๆแม่เขาก็จะมีความเนี่ยแหละครับเขาเรียกความแบบ ประมวลผลช้าเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าไม่ใช่ยังไงเดียวความแบบ โก๊ะมั้งไม่รู้ว่าประมาณอย่างนั้นอยู่ครับใช่
น่ารักน่ารักอะไรเงี้ยแต่ว่าคือนิวก็คือเพิ่งเจอคุณแม่เต ครั้งแรก
ไม่ครับเคยเจอสองสามทีแล้วครับ
อ๋อแต่ก็เรียกพี่
เรื่องเขาแซวใช่ครับก็เรียกแม่ปกติแหละแต่ว่านะเขาแซวเลยเรียกพี่หมูเลยเพราะว่าเหมือนแบบนิวชอบแซวว่าแม่ดูเด็กอยู่อะไรเงี้ยครับแม่แบบแม่62แล้วอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ น้องเตพาแม่มาทำกับข้าว
ใช่
แต่ก็คือเราได้ทำกับข้าวกับแม่บ่อยๆ
ไม่ค่อยครับแม่เป็นสาย working woman มากกว่าก็เลย
แสดงว่าเตรียมความพร้อมเลยก่อนที่จะมาออกรายการ
แม่คืออยู่คนละบ้านกับแม่แต่แม่บอกว่าแม่ซ้อมที่บ้านครับแม่กลัวทำไม่อร่อยครับ แม่เลยซ้อมแบบซ้อมมือก่อนมา
เราต้อง keep look ไหมเวลาออกรายการกับแม่
เออมันจะมีความเก๊กๆเพราะเออนั่นแหละนิดนึงเพราะว่า เด็กๆเราเป็นเด็กใสเด็กเรียบร้อยไงเด็กไม่นึกออกปะแล้วเราจะมาเล่นแบบเป็นตลกโปกฮาเราก็จะอายๆแม่นิดนึงเลย
เออก็ต้อง keep look นิดนึง
นิดนึงครับนิดนึง
ที่จริงแล้วเวลาทำงานครั้งเวลาทำงานกับแม่นี่ความรู้สึกเราเป็นยังไง
อะไรนะครับ
เวลาทำงานกับแม่ความรู้สึกเราเป็นยังไง
พอพาแม่ออกรายการ
เออ
ดีนะคือแม่เกษียณแล้วไงแล้วแม่มีช่วงแรกแม่ก็จะแบบไม่มีอะไรทำแม่ก็จะเหงาเหงาหน่อยอะไรเงี้ยพอชวนแม่บอกการแม่ก็จะตอนแรกแม่จะเหมือนแม่ขี้อายเหมือนแม่กลัวกล้องอะไรเงี้ย แบบสองสามครั้งแรกแม่ก็จะเกรงมากแต่แบบพอตอนนี้เริ่มชินแล้วแม่ก็จะถามว่าเมื่อไหร่มีรายการให้แม่ออกอีก
อ๋อ
<laughs> เริ่มละเริ่มอยากออกแล้วแต่ก่อนจะแบบ
ดารา
ไม่เอาแล้วจะทำยังไงเหมือนแบบไม่ยอมไม่ค่อยอยากออกตอนแรกๆอะไรเงี้ยแต่หลังๆคือแบบพอแบบเหมือนพออยู่ว่างเยอะๆเขาก็จะแบบเอออยากหาอะไรทำแล้วอะไรเงี้ย
อ่ะ
แล้วถามดิว
มาปีนี้จะมี
ไป ฝรั่งเศสมา
เออใช่
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ก็สนุกดีครับ
อันนี้คือไปเที่ยวหรือไปทำงานดีไปฝรั่งเศส
อ๋อไปทำงาน
ไปทำงาน
ไปทำงานยังไงเออ
ไปร่วมแบบแฟชั่นโชว์อะไรที่ฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ยครับก็ความจริงก็เคยไปแล้วแต่ว่าตอนนั้นเป็นแค่หมายถึงยังไม่ถึงกับแฟชั่นโชว์อะไรอย่างเงี้ยครั้งนี้ก็ไปก็รู้สึกว่าตื่นเต้นกว่าเดิมเพราะว่ามันจะมีความแบบ
ใช่
จัดในที่ที่มันใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็หนาวมีหิมะด้วยครับแล้วก็เจอแฟนๆที่นู่นสนุกดีนะ
คือไปมาแล้วรอบนึงก็เลยขิงพี่เตว่าเรียกไปครั้งที่สองใช่ป่ะไม่ไปครั้งแรก
แต่ ไปมาแล้ว
ไม่แต่ดิวเขาเป็นดิวเป็นเจ้าพ่อแฟชั่นอยู่แล้วคืออันนี้เขาไปหลาย
เมื่อกี้เหรอครับ ไม่ ได้
ดิวเขาสายแฟร์
เขาทำงานหลายแบรนด์ใช่สายแฟร์
ขอบคุณครับ
<laughs> เป็นไงบ้างกับการทำงานณจุดนั้นดิว
เอา ก็ความจริงมันเป็น
พอมันใหญ่ขึ้นแล้วอะไรเงี้ย
ยอมรับว่ามันเป็นแบบเวลาทำงานแฟชั่นมันจะมี scope งานที่แปลกนิดนึงครับเพราะว่าคือเหมือนแบบเขาจะไม่ได้ให้เราทำอะไรแบบ
เลคเชอร์
หมายถึงไปร้องเพลงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คือแค่ใส่ชุดร่วมงานแล้วก็ทำความรู้จักคนในงานมันก็จะเป็นแบบ เหมือนความสบายแต่ว่ามันก็จะมีความยากตรงนั้นเช่นแบบว่าเราจะต้อง
อืม
present ชุดด้วยไหม
อืมจริง
เราจะต้อง present ชุดให้เหมือนแบบว่าคือชุดเนี่ยมันจะเป็น total look ของเขาแล้วเราก็ต้องพูดคุยกับคนข้างๆเพราะว่ามันจะมีความแบบว่าดูแฟชั่นโชว์ข้างๆก็จะเป็นแบบคนจากหลายๆประเทศอะไรเงี้ยเราก็ต้องพูดคุยทำความรู้จักเขาไว้เยอะๆครับตอนแรกก็ไปก็เก่งครับ
อืม อืม
ล่าสุดก็เก่งน้อยลง แต่ยังเก่งอยู่
นี่เตต้องฟังเลยเพราะว่าดิวถือว่าเป็นรุ่นพี่ในวงการแฟชั่นเมื่อกี้ต้องคอยเลคเชอร์อยู่ว่าดิวสอนอะไรเพราะว่า
ใช่ใช่ใช่
ไม่ขนาดนั้นนะอ๋อ
<laughs> ไม่เพราะอันนี้ดิวถือว่าแบบเขาไปมาบ่อยไงเราก็ต้องแบบ
อ๋อครับ
professional แล้ว
เราก็ต้องฟังคำแนะนำจากรุ่นพี่ในวงการแฟชั่นเลย
แสดงว่าเรากำลังจะก้าวเข้าสู่วงการ
เขาก้าวแล้วคน
ก่อนอื่นอะ
จริงพี่เต้ก็เพิ่งไป
นั้นเขาก้าวแล้ว
ถ้าจะเข้าสู่วงการแฟชั่นต้องมองหน้าดิวในระดับเดียวกันให้ได้ก่อนตอนนี้เป็นอย่างนี้อยู่ก่อน
มา ไม่แต่ว่าเวลาไปร่วมกับเขานั่งครับ
เอาเขาหน้า
มันจะสลับเดียวกัน จริงๆ
โอเคฝากงานกันหน่อย
ฝากงานของดิว
ครับผม
ปีนี้ดิวจะมีงานอะไรบ้างอ่ะดิวคุยกัน
ครับความจริงก็มีเรื่องเพราะเธอคือรักแรกครับที่เล่นกับน้องพีมยังไงก็ on เร็วๆนี้แน่นอนแล้วก็ยังไงก็ติดตาม GMMTV Part 2นะครับแล้วก็มีอะไรอีกนะ ยังไม่มีเดี๋ยวมีจะมาบอกครับตอนนี้ยังไม่มี
โอเค ได้ครับแล้วก็ติดตามผลงานแฟชั่นของดิวผ่าน Instagram ของดิวนะครับ
อ่า
ครับติดตาม
ดิวเจสุครับ
ผ่าน IG ก็ได้
แล้วแฟชั่นของเตล่ะ
ก็อันตะวันนัสกอวีครับ
อ่า
ครับผมก็เราฝาก Cherry Magic ด้วยครับอีก4ตอนนะครับฝากด้วยครับ
ได้เลย
ครับผมแล้วก็ฝากมี GMMTV Happy Weekend นะครับปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับก็ ขนดกครับขน GMMTV ไป20กว่าคนครับ ครับฝากติดตามด้วยครับคนดก
โอเคขอบคุณค่ะ